ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ เจอโซนิกเหรอ เฮ้ยเซนเตอร์ไม่ต้องเปล่าชักกี้อย่างเงี้ย เซนเตอร์ไม่ต้องเปล่า มีตัวทำแต้ม มีตัวเก็บบอล เซนเตอร์ไม่ต้องเปล่าเอาไงเซนเตอร์ไม่ต้องเปล่า
勝負してやるよ。勝負してやるよ。
เอาไง มายูปะล่ะมายูปะล่ะเก็บบอลสองฟูจิ
勝負してやるよ。
ฟูจิมายูปะล่ะยังไง
勝負
มายูปะล่ะ
してやるよ。
มีไอดีนี้มันมีพรหรือเปล่าวะมายูซุมิอ่ะเหมือนไอดีนี้มันจะเป็นตัวไอดีฟรีอ่ะวีชาร์กเนี่ย ไอดีฟรีมันมีพรหรือเปล่าวะชักกี้ไอดีนี้มีพรไหมเนี่ย <laughs> ไหนขอดู win rate หน่อยดิ ขอดู win rate หน่อยดิ MVP ด้วยเหรอพี่ก็มี MVP อ่ะเอาอะไรดีอ่ะเอาตัวเล็กหมดเลยปะ
スーパールーキーだ。
ตัวเล็กหมดเลยแล้วกันเนาะเอาลิงเอาฟูจิ พรเต็มอ๋อ7ติ๊กลิงฟูจิเอ๊ะเรียวตะดีกว่าปะเรียวตะมี layup มีหลอกส่ง
俺だって目立っとかなきゃね。
เรียวตะแล้วกันกระชากกันให้มันกันไปข้างหนึ่งเลย 3PG ในตำนาน 3PG ในตำนาน อ่ะเซนเซอร์ซะด้วย <laughs> คำหยาบผมรีให้ <laughs> โซนิกเล่นเซนเตอร์เหรอไม่ต้องรีไม่ต้องรีโซนิกข้างเราพวกเราแกร่งสุดแค่นั้นนะ ลิง2ไม่ได้ลิง2เดี๋ยวมันไม่ใช่ PG มันเป็น small forward ไงอันนี้ต้องเป็น 3PG ฮะทุกคนเนี่ยทำแต้มแบบเฉียบแล้วพี่แกร่งที่สุดอันดับ8ด้วยนะครับบอกเลยว่าเราจะแพ้ได้ยังไงใช่ไหมโซนิกพวกเราแกร่งสุดอยู่แล้วฮะเดี๋ยวดูฮะ 3PG ในตำนานและ jump ball ลูกนี้ชักกี้ jump ball ได้แน่นอนมั่นใจโอ้แล้ว jump ball ไม่น่าอ่อนแอชักกี้ มันก็แค่ซากุเองเปล่าวะเฮ้ยเกินไปเปล่า เบียดมันช่วยกันดึงขาซากุด้วยนะทุกคน เอ้าทำไมมันโล่งอ่ะ เกมไม่ยุติธรรม steal มือแตกไม่ได้ steal หรอกเป็นรุคาว่าร่าง2ไปฮะโดนฮะโคตรเฟี้ยวฮะ อีบ้าเอ้ยอ่อนแอวะ <laughs> อ่อนแอวะ มันยิงไป ล็อกขาช่วยล็อกขาไอ้ซากุแล้วงี้ตบมันดิมันต้องตบชักกี้ฝากปิดไอ้นี่หน่อยสวยชักกี้ฝากปิดรุคาว่าหน่อยตบให้หน่อย ล้มไปเด็ก เฮ้ยอย่ายิงมั่วดิ
天才爆発。
ไอ้นี่เน้นส่งบอลดิชักกี้เอาเน้นส่งบอลไหมหน่อยนี่ ให้พี่มีอติพี่มีหลอกส่ง ยิงแบบอย่างเงี้ยเน้นชัวร์
決めてやる。
โคตรชัวร์โคตรชัวร์เลยฮะเน้นชัวร์ๆแบบพี่ดิโล่งๆแบบเนี้ย
上等だ。さあ、
ไปดิ
俺にパスをくれ。
กว่าจะได้มาแต่ละแต้มดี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  ได้อยู่ได้อยู่เสมอ2-2เน้นยิงโล่งๆเนี่ย มือเลยสวยชักกี้ดูสวยเก็บบอลดีๆเลยโซนิกโอ้ไม่ต้องขึ้นตบแต่พี่ตบกับชักกี้2คนเก็บบอล ทำงานเป็นทีม สู้เขาทีมเราพวกเราแกร่งสุด ส่งมาพี่เป็น playmaker เองพี่เก็บ ulti ก่อน ล้ม โอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเนี่ยดูรุ่นพี่ไว้เป็นตัวอย่างโซนิกดูไว้ พูดจะไม่จบเลยลงไม่ลงโซนิกมันก็ไม่ลงเดี๋ยวไม่งั้นเรานำเยอะแล้ว รีบโอ้โห
桜木。
ตัวเตี้ยจัดช็อตเมื่อกี้บอลเด้งโคตรช้าเลย โอ้ขอบคุณครับ โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยวพวกเราแกร่งสุด ก็บอกแล้ว 3PG ในตำนานนำไปดิ3คะแนนตึงๆควร ตบไม่โดนได้ไงวะ ค้ำ
絶対勝つ。
พี่ค้ำให้แล้วด้วยสวยโซนิกพี่ค้ำให้อ่ะพี่ค้ำให้
天才爆発。
ชักกี้โดดแล้วพี่ค้ำให้ตัวพี่เล็กจัดเอาแล้วเต็มมือดิไอ้นี่ไม่ตกมาวิ่งขวางได้
さあ一本だ。
ตกมา ล้มไปดิ เอาดิ เอาดิ อุ้ยสวยฮะเก็บบอล2คนกลัวอะไรฮะ ไปดิโคตรแม่นฮะ ไม่พลาดไม่พลาดแป๊บนึงโซนิกรอพี่มี ulti ก่อนไงปั้นไปเรื่อยๆก่อนเราไม่รีบฮะเราเน้นแบบเซตบอลเอาชัวร์ควร ระวัง steal
天才。
เอาละฮะเต็มมือเลยฮะโอ้โหแล้วเต็มเลยฮะเต็มห่วง ทำไมข้างเรามันดูแบบพื้นที่การเล่นมันกว้างอย่างว่าตัวเราเล็กจัด <laughs> คือตัวละครเล็กจัดอุ้ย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 พลาดเลยฮะพลาดเลยฮะ
絶対勝つ。
ใครก็ได้ตัดแขนไอ้ฟูจิมันทิ้งไปหน่อยดิพี่ส่งเร็วไม่ได้ตัวเนี้ยมันต้องรอแบบมี ulti หมุนแขนอะ
絶対勝つ。
โอ้โหอ่อนแอว่ะเฮ้ยใครเอาไอ้โซนิกมันไปเก็บหน่อยดิชักกี้ ตามประกบหน่อยดิพี่สอนข้างในให้ไงแล้วนายเก็บบอลวงนอกไงไม่ต้องเข้าไปตบจังหวะสองไงตามแผนที่คุยกันไว้ตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะเฮ้ยมัน ไปดิ เอาหน่อยเอาหน่อย ตามแผนที่ตอนเกมเปิดใหม่ๆแล้วเราคุยแผนกันนะโซนิก แผนนั้นแหละ ล่วงไปดิอะไรอะไร ulti ใครจะไปล้มได้ไม่มีใครล้มหรอกสมัยนี้เขาไม่ล้มกันแล้วปั๊บ
決めてやる。
ถ้าพี่ rebound สักลูกพี่ชนะเลย MVP ขึ้นหัวเนี่ยเสียบมัน โอ้โหเร็วเกินไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสมออยู่ โซนิกหาช่องยิงเลยเดี๋ยวดูพวกเราแกร่งสุดปลุกกำลังใจให้พี่เดี๋ยวพี่ตัว playmaker บอกแล้วให้พี่ไงพี่ playmaker ไอ้นี่ส่งบอลยังผิดเลยส่งให้ชักกี้ทำไมล่ะให้พี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงได้นะหาทำพื้นที่ได้เห็นไหม
決めてやる。
โอ้โห เต็มมือเลยฮะไม่ตกไม่ได้ลูกนี้ โอ้โห ลบกุรุนแรง เอาหน่อยหน่อย 3PG ก็มีหัวใจนะเว้ยไปหาช่องเลยพี่เองแค่นี้ดูชักกี้เป็นตัวอย่างดิ อย่ายิงเนี่ยก็เซตไปเรื่อยๆเนี่ย แค่นั้นน่ะสบายๆดูดิเล่นแค่นี้เลยเอาหน่อยโซนิก ตามแผนตามแผน เราเน้นชัวร์ไง ควร เฮ้ยใครปิดไฟวะงานเข้าแล้วแล้วตัวติดเข้า <laughs> เข้าในไม่ได้อันนี้คือพี่วิ่งเข้าในกด speed ด้วยนะแต่เข้าไม่ได้ตัวติดคือตัวมันแบบมองไม่ได้ตัวมันเล็กอะ เออ
ここパス。
อุ้ยกดผิดชักกี้ขอโทษ
絶対勝つ。
บ้าเอ้ยกดเบิ้ลไปปุ่มนึงวัน
天才。
เออ ตับขอโทษกดผิดโอ้โหแพ้เลย ช็อตเมื่อกี้ได้ด้วยฮะขออภัยฉันพลาดเองกดผิดนะ มัวแต่ไปบ่นโซนิกมันอยู่ สวยโอ้โหโคตรเฟี้ยวโอ้ไม่ได้ 3 4 21วิเพลงนี้เขาเล่นไม่หมดเล่นไม่หมดเล่นไม่หมดโซนิกมี
あ、来い。
stack 3พี่เอง หวนมันเข้าไป หวนเอาให้หลังขาดไปเลย เร็วเกินไป
絶対勝つんだ。
โอ้สู้ไม่ได้อะ แต่เอ้ยรีบทำแต้มได้อยู่รีบทำแต้มได้อยู่พวกเราแกร่งสุดส่งมา หลบได้ ไม่เป็นไร
ナイスパス。
จิตใจแตกสลาย โถ่เอ้ยยืนคนเดียวเป็นดาวสอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย ตัดมือโซนิกทิ้งต้นเกมอ่ะมันกำลังแบบแต่งเพลย์ได้ฮะไอ้3 PG เนี่ยถ้าเราขึ้นนำเมื่อไหร่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเขาไม่สามารถแย่งบอลเราได้นะเว้ยเราเล่นจบ18วิได้ทุกรอบเลยนะเว้ย มันรีบเล่นนะดิ โอ้โหเกือบไปแล้วฮะ สูสีพี่ใช่สูสีมาก อย่าตื่นเต้นดิพาพี่ตื่นเต้นไปด้วยเลย โอเคจบเกมนี้ไปแล้วนะฮะ โซนิกเหรอเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ comp อะไรนะ ไอโซนิก comp อะไรนะที่เราเล่นกันอ่ะ มันอีกตัวหนึ่งอะไรนะ เรียวตะปะ
俺だって目立っとかなきゃね。
comp อะไร PG เรียวตะปะที่พี่เล่นอ่ะเรียวตะนี่แหละเดี๋ยวดู PG ระดับพระเจ้า3 PG เดี๋ยวดู comp 3 PG ฮะอ้าวนู้นอะไรคูเละเหรอ อ้าวมันมีตัวเก็บบอลแข่งกับเราอีกแล้วอะ อาคังงี comp นี้ใช่ไหมห้ามแพ้นะตอนนี้ห้ามแพ้นะ เล่นโซนนะเล่นโซนนะ เล่นโซนซ้ายขวาแล้วกัน ตัดมือฟูจิทิ้งก่อนตอนนี้สู้ได้แล้วสบาย ให้ส่งบอลให้พี่เปิด play นะส่งบอลให้พี่เปิด play นะถ้าชักกี้ไม่โล่งไม่ต้องส่งให้นะ ให้พี่เป็นคนเล่นเปิด play อะ โอเคนะตามแผนตามแผน เดี๋ยวดู3 S 3 PG เล่นให้เอาแลนดูซะหน่อย หายดีกดดักดีว่ะ เอาแลนดู เจอลุกด้วยเหรอโอ้โหเมนคูเละด้วยว่ะแกร่งเจ็ดโอโน่ไคเซอร์คาออส ถ้าโซนิกไม่โล่งไม่ต้องยิงนะ rebound แพ้นะ จริงให้พี่เสี่ยง layup หรือว่าชักกี้ขึ้น layup เรามีเก็บบอล2-3คนเลยข้างเราอะ มิจี้3มากี่ advance จุด advance จะเข้าไหมคิดว่าน่าจะเข้า ขอบคุณอวาแลน50 บาทฮะ ไม้จัมบอลแท้ พลาดแล้ว พี่เอง
ช่วงคอนเทนต์อันติลมช็อตเด็ดกีฬามัน
คอนเทนต์อะไรนะ หลบได้โดนพี่
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ช่วงคอนเทนต์อันติลมช็อตเด็ดกีฬา <laughs> เดี๋ยวก็โดนหรอกมันพลาดนิดเดียวเองเต็มมือเนี่ยฉันแค่พลาดเล็กน้อยปวดไว้ใจฉันไงเอาแลนช็อตเมื่อกี้ จริงมันเป็นช็อตคอนเทนต์ไงเอาแลนไม่เข้าใจเองอะ
しまった。
さあ、俺にパスをくれ。
ไม่ลงอ่ะขอโทษ กดยิงไม่ติดอ่ะช็อตแรกมันไกลไปอ่ะ ยืนโซนตัดบอลมันไหม เต็มมือเลยฮะ นักขย้ำในตำนานเฮ้ยโซนิก ฮักกี้เอาพี่ค้ำไว้ให้ <laughs> พี่ค้ำให้สุดกำลังเลยเมื่อกี้
しまった。
เฮ้ยไปไปแล้วเก็บบอลสวยฮะ สวยฮะพวกเราแกร่งสุด พี่เดี๋ยวพี่ล็อกขาอาคังงิให้ทุกรอบเลยชักกี้รอวิ่งไป rebound กัน ถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่ไป เอา สวยตัวนี้ รบกวนมันไว้ตบได้ตบไปเลยนะเราซ้อน3คน ดาวตบเอาก็ได้ เพราะเราเก็บบอลได้วงนอกอะ เดี๋ยวเน้นทำแต้มแบบชัวร์ๆไปก่อนนะ ใช่พรุ่งนี้มีดีน่าแจก 6,000 เพชรเลยครับ ดีน่าใจป่าจัด เต็มมือเลยฮะ เก็บบอล2-3 คนวิ่งไม่ได้บอล <laughs> เก็บบอล3คนนะเออ เต็มมือเลยฮะ ไปเด้
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
มาวะ เอาเต็มมือเลยฮะ ซับ ตายอยู่พวกเราแกร่งสุด 3 PG ระดับพระเจ้าของแต่ละโรงเรียน อุ้ยล้มอ่ะ
何やってんだ。
<laughs> เออดี อะไรเรามี passive เก็บบอลหมดเลยอ่ะ
ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง
โอ้โห
Channel
どうした。
พบกับความสนุกที่จะทำให้
5点以内に抑える
โถผู้พิทักษ์
สุด
んじゃなかったのか。
3 เดือนมา
ทำทำลายความเงียบสงัด ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยนะซ่าทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
โคตรเท่โคตรอันตราย
ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เจอแล้วว่าอะไรมันตัดตังค์ทุกเดือน <laughs> คุ้มคุ้มช่องเนี้ยคุ้มคอนเทนต์แน่นจัด
ここパス。
สวยพี่ body block ให้โอ้โหไม่ได้ว่ะ
さあ、
ไปเอาไอ้ไม่ยิงโอ้โหอ่อนแอ
俺にパスをくれ。さあ来い。
โอ้โหลงฮะ ลงไม่เป็นไร อ่อนแอโซนิกบอกให้ไปรอ quick shoot ไหวเต็มมือโอ้โหไม่โดนหรอไกลไปหน่อย โอ้โหรับไทยเลย
どうした？
มันจับเกมรับของเราได้ละ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
แล้วทีมเราแพ้ลำไทยด้วยดิ ใครจะเข้าไปตบมันได้วะ อย่า เออ เอาละฮาคิราชันทำงานว่ะตัดบอลไปดิ เอาก็แค่นั้นน่ะพวกเราแกร่งสุดดีว่ะดีดีดี เจอ3 PG ระดับ God PG เข้าไป top PG ของแต่ละโรงเรียน วันอุ้ย สวยฮะครูเล่นน่าจะมี ulti นะ
絶対に負けん。
อ๋อเขาทำได้6คะแนนยังไม่มี ครูเล่นยังไม่มี ulti ฮะ
負けねえぞ。
ถ้าเป็นรูนพลังงานน่าจะมี ulti ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกๆแล้วอันนี้นานขนาดนี้น่าจะยังไม่มี ulti น่าจะรูนธรรมดา
ここパス。
ล้มสองก็โดนเนี่ยฮะ ล้มสองก็โดนเนี่ยฮะอย่าล้มแค่นั้นน่ะ เฮ้ยคอมนี้มันเก่งว่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีหลอกส่งแล้วอะคนที่มันตามไอ้ฟูจิมะอุ้ยขอโทษมัวแต่โม
バスケットが好きなん
คนที่มันตามฟูจิมะมันล้มปุ๊บเราส่งฟูจิมะได้เลยนะแต่ฟูจิมะต้องเล่นสไตล์แบบ quick shoot 3แต้มแบบโซนิกนะ ล้มเลยไปไหนอะล้มไปดิ ไม่ได้ส่งธรรมดาโลกไม่จำมันต้องไขว้หลังส่งส่งเลยก็ได้นะเมื่อกี้แต่ไม่ส่งอะ ส่งธรรมดาโลกไม่จำเนี่ยเป็นไงเราจะ ไอตัวละครฟูจิมะอัลตร้าเนี่ยต้นเกมเนี่ยเล่นแค่ไปเกมรับอย่างเดียวแล้วก็รอเก็บบอลแถว2อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วอ่ะ
どうした？5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
พอไอตัวเรียวตะมันมีหมุนอย่างเงี้ยมันมีหมุนไขว้หลัง layup อ่ะ
俺だって目立っとかなきゃね。
เราก็ไปเลี้ยงให้ไอมิจจี้หรือว่าตัวประกบของฟูจิมะมันล้มอ่ะเราก็สามารถส่งได้เลยแต่ถ้าเขาปิดฟูจิมะ2คนเราก็ส่งให้ตัวของชักกี้แทนนะ ไอมายุซุมิอ่ะ วับ หวายอ่อนแอว่ะไม่ลง ระวัง steal ระวัง <laughs> สตีล กระชากกระชากไอ้มือเนี่ยฮะ ไม่ลง เอาลงเหรอ อ๋อเมื่อกี้ยิงลงไม่ลงไปแล้ว จังหวะตบลมเมื่อกี้คอนเทนต์ใช่ใช่จังหวะตบลมเมื่อกี้เป็นคอนเทนต์เอามาแล้ว อ่ะปิด stream ด้วย 3PG ไป สวัสดีครับแจ็คกี้ ในสุดเราก็ทำสำเร็จ ใช่ไหมโซนิก ผู้ครอง rebound ไม่ได้ชนะ เพราะว่าเรา3 PG อะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel